เจอตัวแล้ว ลูกศิษย์ครูวันดี หลังปล่อยทิ้งหนี้จนครูผู้เซ็นค้ำประกันให้ถูกยึดบ้าน วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายชัยณรงค์ กัญฉปานันท์ ผู้จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา เปิดเผยถึงกรณี นางวันดีจินา อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี อดีตครูโรงเรียนฉวางรัชดาภิเษก อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ได้รับความเดือดร้อนจะถูกยึดบ้านและที่ดินสาเหตุจากที่ไปเซ็นค้ำประกันกองทุนเงินกู้เพื่อการศึกษา กยศ ให้กับลูกศิษย์ คือ นายสลาวุธ อายุ สี่สิบ ปี แต่ลูกศิษย์กลับไม่รับผิดชอบ ว่า กยศ ขอชี้แจงว่าจากการสืบทรัพย์บังคับคดี ไม่พบทรัพย์ของผู้กู้ยืม แต่พบทรัพย์ของคุณครูที่เป็นผู้ค้ำประกัน จึงจำเป็นต้องดำเนินการบังคับคดีที่ดินดังกล่าวไว้ หลังจากกองทุนทราบเรื่อง ก็ได้พยายามติดต่อจนสามารถติดต่อผู้กู้ยืมได้แล้ว ซึ่งผู้กู้ยืมยินยอมที่จะชำระหนี้ทั้งหมด เพื่อไม่ให้คุณครูเดือดร้อน โดยขอผ่อนชำระเดือนละ สองพัน บาท จนกว่าจะชำระหนี้เสร็จสิ้นนายชัยณรงค์กล่าวต่อว่า โดยในส่วนทรัพย์สินของคุณครูที่ถูกยึดไว้นั้น กองทุนจะงดการขายทอดตลาด และขอยืนยันว่าจะไม่มีการขายทอดตลาดอย่างแน่นอน ซึ่งทางกองทุนได้แจ้งคุณครูวันดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งนี้ขอฝากถึงผู้กู้ยืมทุกท่านให้มีความรับผิดชอบในการชำระเงินคืน เพื่อไม่ให้เดือดร้อนถึงผู้ค้ำประกันที่เคยให้ความช่วยเหลือยามยากลำบาก โดยเงินที่ชำระคืนจะนำไปหมุนเวียนสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่ผู้ที่ยังรอโอกาสอีกจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจาก เดลี่เอ็กเพรส ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ